สวัสดีครับนะครับ มาพบกับผมท็อปอีกเช่นเคยนะครับนะคันนี้นะครับ Toyota Vigo Champ นะครับคันนี้ Vigo Champ ปี 2012 นะครับแม็กใหม่ยางใหม่ผมเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะคันนี้นะแม็กใหม่ยางใหม่ผมเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วครับรถสวยนะครับเป็นปี 2012 ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ จัดทรงลงล้อแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับภายในได้ประมาณนี้เลยนะครับสวยๆนะครับ คันนี้จบๆนะครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคันเป็นปี 2012 นะครับ เปิดแคปได้นะครับ ภายในสวย นะครับ เลขไมล์ประมาณแสนกว่าๆนะครับคันนี้เลขไมล์ประมาณแสนกว่าๆตำหนิถ้าไม่มีนะครับนะ ถือว่าสวยนะครับแม็กใหม่ยางใหม่ ลงให้เรียบร้อยนะครับ จัดทรงลงล้อไปสวยๆเลยนะครับ กระบะสีชมพูนะครับ ประมาณนี้เลย เป็น Vigo Champ ปี 2012 นะครับ สีขาวนะครับคันนี้ แจ้งขาวดำลงเล่มเรียบร้อยแล้วนะครับนะ แจ้งขาวดำลงเล่มเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้เป็นฝากระโปรงแต่งคาร์บอนเพียวนะครับนะ งานสวยๆเลยนะครับคันนี้ เอาไปเลยนะครับนะ ผมตั้งราคาไว้อยู่ที่ 149,000 พอครับผมนะครับนะ ใครมาจบได้จบเลยนะครับคันนี้ 149,000 พอนะครับนะ เล่มชุดโอนพร้อมแล้วนะครับ คันนี้ดีนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ เป็นเครื่องยนต์นะ คันนี้ย้ำนะครับว่าเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2.7 นะครับนะคันนี้ เครื่องยนต์เบนซิน 2.7 นะครับคันนี้เด้อยกเลิก CNG แล้วนะครับ เป็นตัว CNG เดิมโรงงานนะครับ แต่ว่ายกเลิก CNG ไปแล้วใช้เติมน้ำมันอย่างเดียวเลยนะครับนะ คันนี้ผมเปิดราคาไว้ที่ 149,000 บาทครับผมนะครับหรือว่าสนใจนะครับ ติดต่อที่เบอร์โทร 0918673473 ได้นะครับนะ 0918673473 ติดต่อได้ครับผม ใครอยากปิดจบสดนะครับ 149,000 เท่านั้นเองครับผมนะครับ